วันนี้เรามาพัทยา โอ้ยกำลังจะข้ามไปเกาะล้านนะครับ ทางนี้จะเป็นทางไปขึ้นเรือ โอ้คนเยอะมาก จากมุมนี้จะเห็นป้ายพัทยา เราอยู่ที่แหลมบาลีไฮนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเรือกัน มาดูชั้นสองกัน
ตัว
นี่เห็นอะไร
ทะเล ทะเลเยอะๆ มีไปจากไกล ไปจากไกล
จากสายที่ไหนเกาะล้าน
เลยละ
อ่า ชอบไหมนั่งเรือ
ชอบ ไม่ชอบ
ยัง
แล้ว
ถึงที่ไหน
พี่ไทย
หาดตาแหวน
ตาตาเป็น
ถูกไหม เอ้ย อะไรอ่ะลูก เสียงก็แหบ หลังจากที่นั่งเรือจากพัทยา มายังเกาะล้านณหาดตาแหวนแหวนแหวน เดินมาสักพักก็จะมีรถจากที่พักมารับถึงที่เลยทีเดียว ระหว่างนั่งรถชมวิวก็มีชาวต่างชาติและนักท่องเที่ยว มายังเกาะล้านกันมากมายทำให้หนูเอมิ ตื่นตาตื่นใจกันเลยทีเดียว ไม่นานนักก็มาถึงที่พักของเราแล้ว เกาะล้านแกรนด์วิวนั่นเอง ว้าว ดูห้องนอน
มีเต้นไม่ได้
มีชอบไหม อุ้ยดูผ้าขนหนูสิมิ ตัวอะไรเนี่ย ว้าว ตัวอะไรเอ่ย
บ้าอุ้ม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งจับวาย คอหักแล้ว เอาตั้งดีๆตั้งขึ้นใหม่ซิตั้งได้ไหมไว้ คอหักเลย
มีบึ้นบึ้นมีบึ้นบึ้น
จุดชมวิว เกาะล้าน ข้างล่างก็จะเป็นหาดตาแหวน โอ้ มีอยากเล่นมาก มีจะเล่นทรายใช่ไหม
ทำมืออย่างนี้ไหม
ว้าว สวยไหมลูก
มีเหยียบปลาเหรอมีเหยียบปลาเหรอ
สวยไหม
นี่มีเหยียบปลาอยู่เห็นไหม
สวยไหมคะ
มีเหยียบปลาอยู่เหรอเหยียบปลาอยู่เหรอ
โอ้ ทะเลน่ะเขาเรียกว่าทะเลลูก ทะเล
ไม่ตกแล้ว
มิตาไป เล่นไต
เล่นทรายที่ไหน
เล่นไต
ทะเล
ทะเล
ว้าแล้วนี่หนูใส่ชุดอะไรคะ
หมี
อุ้ยดูที่ชุดอะไรสวยมากเลย ชุดว่ายน้ำเหรอ
ก็ลงมาสิเดินมาทางนี้
ทำไม ทำไมชุดว่ายน้ำเหมือนชุดแม่บ้าน <laughs> ชุดแม่บ้านเหรอไหนดิ
ด้วย
ว้าว ไปพร้อม ลุย ดึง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 ไป เปิดประตู
แม่เปิดได้
ปึ๊บปึ๊บ
ไม่หลบมาแม่ถือให้
ให้แม่จุง
มาจากข้างล่าง
นี่ไงถามพี่เขารับแม่บ้านไหมครับ ชุดเหมือนแม่บ้านเลยเนี่ย อู้ มาพอดีอยู่หน้าหาดพอดีเลย โอ้ ลงมาถึงก็ ถึงทะเลพอดี อ้าว ไปเดิน อ่ามีกำลังทำอะไรอยู่ อันนี้เป็นแม่พิมพ์ลูก อันนี้เป็น อะไรม้าน้ำ มีม้าน้ำ มีปู มีปู นี่อะไรที่ตาก
แม่ทำปราสาทให้ไหม
อุ้ยแม่ทำปราสาทแล้วอือ อุ้ยเอาที่ตัด อันนี้ตัดเค้กมาด้วยเหรออู้ ที่ตัดเค้กมาด้วยนี่
นี่แต่อยู่นี่หน่อย
นี่ไงหนูโกยตรง ตรงนี้ที่ลูกเนี่ยเห็นไหม
อ่ะหนูโกยเล่นดีๆ
ว้ายเนี่ยแม่โกยได้เยอะแล้วเห็นไหม
ดูแม่ดูแม่แม่ทำอะไร ดูแม่ทำอะไร
แม่ทำปลาถังนะมิ
มีดูแม่เร็วแม่ทำปราสาทให้เนี่ย โอ้ยมีทำเหมือนแม่เหรอมีทำปู มีทำปูใช่ไหม ว้าว
ว้า ว
มีทำปูตรงปราสาทด้วยนะลูก ดูมีดูปุ๊บ
ว้า ปุ๊ บ
อุ้ยเปิดออกมา
ว้า
พังไหมไม่พังโอ้ยพังไปนิดนึง กำแพงพังเลย น้ำใสมากเลย มีมาเล่นไหมเล่นน้ำกับป๊าไหม เร็ว
ไหนเออ ไหนข้างนี้ด้วยข้างนี้เลย
ว้าวล้างมือ เก่งมากเลย
ดูไหน
อุ้ยขามีหาย เฮ้ยขามีหาย วายขาหายไปแล้ว วาย
ห่วงยางมาแล้
ว้าวยังมา
ว ตีขามาเร็ว ตีขามาเร็ว
โอ้ตีขา
วิพี่ไอไปไหนแล้ว
พี่เขาไปแล้วอาป๋าจาก
ไม่
ไปไหนคะหนูจะไปไหน ดูพี่หมาทำอะไรพี่หมา โอ้
ลงมาที่
เออบอกพี่หมาลงมาชี้ไหนดูที่พี่หมาอยู่ไหน โอ้พี่หมาอยู่ตรงนู้นพี่หมามองมี่อยู่
อย่ามายุ่ง ไม่สนิท อย่ามาทักทายเดี๋ยวก็มาให้ซะหรอก
มีจะไปไหนตื่นมาเช้าวันที่สอง
ไม่จะไป
ไป
จะไกล
ไปไปไหนนะหาดทราย
อาจใจ
ไปดูทะเลยามเช้าเหรอเดี๋ยวเราต้องไปลงไปกินข้าวกันก่อนไหมไปดูเราไปดูกันว่าข้าวมีอะไรกินบ้างปะ
เออ
เร็วๆแม่กินอะไรอยู่ไปหาแม่เร็ว
ไม่รู้ตาย ไม่ไปอยาก
ว้าวดูอาหาร
เลอะทรายเลยเหรอล้างเท้ายังอ่ะ อ้าว
ห้องนี้ตาม
ห้องใครอ่ะ ห้องนี้อยู่ข้างบนต้องเดินขึ้นบันไดก่อน
อืมไส้กรอกอ่าว
อยู่ตรูงนี้
ดอ่ามิไส้กรอก
อยู่ตรง มีจิ้มตอน
กินไหม
มันจะจิ้มซอส
จิ้มซอสด้วยเหรอ
ไปไหนอ่ะ
มีเดี๋ยวเลอะลูก
นี่ป้าบีบซอสให้แล้ว มีมีดูจีดูจีนี่
ไอ้เป็นจัง
อ่ะ กินกินดีๆ
จิ้มน้อยๆไม่ต้องเยอะเดี๋ยวมันเลอะเสื้อ อ่ะ เอา
อืม
เก่งมาก
เดี๋ยวป้าตักให้อีก ว้าว หลังจากหม่ำข้าวกันเสร็จแล้ว ก็มาดูวิวกันที่ชั้นสองของที่พักกัน
ยามเช้า
แล้วก็ไปย่อยอาหารด้วยการว่ายน้ำ บอกเลยว่า ที่นี่ก็มีสระว่ายน้ำวิวทะเลเหมือนกันนะ งานนี้ถูกใจหมู เอ้ย
มีว่ายน้ำเหรอเก่งมาก
หนูเอมิเขาละ
มีไม่ให้ป๊าป๊าจับด้วยอ่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ
มีไม่ให้ป๊าป๊าจับไม่ให้เหรอ
เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูเอมิกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย
อุ้ยนางเงือกนี้เหรอ อันนี้เป็นหมูแล้วหมูลอยน้ำ